สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ PIM News
So good, so good to be bad. Getting what I want,
รายการข่าวที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมข่าวสารและกิจกรรมภายในรั้วสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการได้ทางช่อง PIM Station ดิฉันชนิดาภาดัดใจงาม รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการวันนี้ค่ะ
Get, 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 get low when the whistle go.
เป็นธรรมเนียมของทุกปีนะคะ เมื่อทางสถาบันมีการรับนักศึกษาเข้ามาใหม่ แต่ละคณะจะมีการจัดกิจกรรมรับน้องใหม่ เพื่อเป็นการรับขวัญน้องเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย วันนี้ทางรายการจะพาคุณผู้ชมไปรับชมภาพกิจกรรมการรับน้องประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของแต่ละคณะ ไปชมกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ในงานรับน้องของคณะนิเทศศาสตร์ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันว่าบรรยากาศจะสนุกสนานสมกับคำว่านิเทศหรือเปล่า
Don't wanna be an American idiot. Don't want a nation under the new media. Hey, can you hear the sound of hysteria? The subliminal mind, America. Welcome to a new kind of tension all across the alien nation. Everything is meant to be okay.
และตอนนี้นะคะเราก็ได้มีนักข่าวมือสมัครเล่นไปแฝงตัวอยู่ที่งานรับน้องของคณะบริหารธุรกิจ ไปชมได้จากรายงานเลยค่ะ
ครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่หน้า Convention Hall สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะครับ และข้างในนี้นะครับเป็นงานรับน้องของคณะบริหารธุรกิจครับ
Yeah, the dog's howling out of key to a hymn called
ซึ่งคณะนี้จะประกอบไปด้วย สอง สาขาด้วยกันครับ สาขาแรกนั่นก็คือ การจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ และการจัดการโลจิสติกส์ครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยครับ
Lies. This is the dawning of the rest of our lives on holiday. Yeah, the drum pounding out of time. Another protest.
สิ้นสุดลงไปแล้วนะคะกับเทศกาลรับน้องของนักศึกษารั้วสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ครั้งหน้าจะมีกิจกรรมพิเศษอะไร คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ทางช่อง PIM Station วันนี้ดิฉันและทีมงานรายการ PIM News ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ